เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแจ็คกี้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาจากคอมเมนต์นะครับที่มีเพื่อนๆมาบอกว่าอ่าไม่สามารถทำการดาวน์โหลดและติดตั้ง Adobe Reader ได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็ยังสามารถทำการดาวน์โหลดและติดตั้งได้นะครับอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนว่า โดยปกติแล้วเราจะเปิดไฟล์ pdf เราไม่จำเป็นจะต้องใช้โปรแกรม Adobe Reader ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นที่ผมจะยกตัวอย่างในตอนนี้นะครับ ผมจะเปิดแบบฟอร์มที่ใช้ในการสมัครงานนะครับ เพื่อนจะเห็นว่าผมจะสามารถเปิดขึ้นมาได้โดยที่ไม่มี Adobe Reader ก็เพราะว่าโปรแกรมที่ผมใช้เปิดในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Microsoft Edge นะครับอ่าเราดูตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่ามันเป็นโลโก้ของ Microsoft Edge นั่นเองนะครับ หรือว่าใครที่มี Google Chrome เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Add-on ของ Google Chrome ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Adobe Reader เลยนะครับอ่าอย่างเช่นที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็เปิดผ่านโปรแกรมของ Google Chrome นั่นเองนะครับ หากใครที่อยากจะติดตั้ง Adobe Reader ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกให้เราไปที่หน้าเว็บของ Adobe Reader ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่อง search ค้นหาได้เลยนะครับ ที่เป็น Adobe Reader เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ลิงก์อ่า get adobe dot com นะครับอ่าก็จะเป็นฟรี pdf Viewer นะครับ เราจะเข้ามาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมจะไม่ทำการดาวน์โหลดในส่วนของดาวน์โหลด Acrobat Reader ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงข้างล่างนี้นะครับอ่า more download option นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของฟีเจอร์ที่แถมเราเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามันคือฟีเจอร์อะไรที่เราไม่อยากจะได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะทำการ list ระบบปฏิบัติการของเราขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Windows สิบ นะครับ ที่มีระบบปฏิบัติการเป็น หกสิบสี่ บิตเขาก็จะ pop up ให้เราเองอัตโนมัตินะครับอ่าตรงนี้ให้เราติดตั้งไปด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ที่อยู่บน Google Chrome นะครับอ่าเวลาเราใช้เปิดฟอร์มของ Adobe Acrobat ที่ใช้ในการกรอกข้อมูลบนอ่าเบราว์เซอร์ได้เลยก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับอ่าหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เราไม่ต้องการกันนะครับ หลายๆคนก็จะทำการติดตั้งลงไปและจะทำให้มันหนักเครื่องเราเปล่าๆนะครับ ก็คืออ่า add-on อื่นที่มีชื่อว่า McAfee นะครับ ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ หลายๆคนก็ไม่อยากจะให้มันติดเครื่องเรานะครับ พอมันติดเครื่องเราไปปุ๊บ วันดีคืนดีมันสแกนเครื่องเราก็จะทำให้เครื่องเราอืดได้นะครับ เราก็ติ๊กออก เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกดาวน์โหลด Acrobat Reader ได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วเมื่อดาวน์โหลดจะขึ้นมาอยู่ในด้านบนนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตอบตกลงหรือว่าตอบ yes ไปนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็อาจจะกินเวลาเพื่อนๆอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หลังจากที่เรา ทำการติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ เลือก Finish ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดหน้าต่างอะไรต่างๆขึ้นมาแวบๆแวบๆนะครับ ที่เป็น Welcome Adobe อะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Welcome to Adobe Reader นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Adobe Reader ที่เพื่อนๆถามผมเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ก็ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Add-on ที่อยู่บน Google Chrome นะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับ อ่าตรงนี้เวลาเรามีฟอร์ม Adobe ที่เป็นฟอร์มออนไลน์นะครับ เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ในการกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ อ่าอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีเปิด Adobe ด้วย Word อะไรพวกนี้นะครับเราจะทำ Convert อะไรนะครับ บางฟีเจอร์เราก็จะต้องเสียเงินให้เป็น Acrobat ก่อนนะครับ อ่าแต่สำหรับใครที่จะนำไปเปิดเฉพาะไฟล์ pdf ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่าอย่างเช่นเดี๋ยวเราจะเปิดกันนะครับ อย่างเช่นไฟล์สมัครงานนะครับ อ่าเราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ก็เป็นไฟล์ Adobe ที่เป็น Adobe Reader นะครับ อ่าแล้วก็อีกฟอร์มนึงนะครับ ที่จะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นฟอร์มที่เป็นของ Adobe ที่เป็นอ่า pdf ก็จริงนะครับ แต่จะมีอ่าตารางหรือว่า text box ให้เราสามารถพิมพ์ข้อความได้หรือว่าจะเป็น check box ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาเพียงแค่ติดตั้งโปรแกรม Adobe Reader ตามที่เพื่อนๆขอเข้ามานะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ หากผมมีโอกาสนะครับ ก็จะ ก็อาจจะพาเพื่อนๆไปสร้างไฟล์ Adobe ที่สามารถใส่ในส่วนของ Text Box ได้ แล้วก็ Check Box ได้เลยนะครับ หากมีโอกาสนะครับสำหรับวันนี้ผมตะกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ